เอาละครับก็ขอพบผมนายกล่องส้มคนเดิมนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Moonlighter part ที่7กันแล้วนะครับ part 6วะจำไม่ได้ขอโทษ โอเค ภารกิจวันนี้ก็คือการจัดการกับบอสลาวาครับแล้วก็ขายของแล้วก็ part หน้าก็จะไปนี่กันนะ ไปสำรวจ dungeon ใหม่กันมาซึ่งผมยังไม่เคยไปดูเลยนะว่าบอส ช้างนางวานี่มันเป็นบอสอะไรนะ ก็หวังว่าจะเคลียร์มันได้นะ เอ๊ะเสียงมัน bug นิดนึงนะขอโทษครับชึบ โอ้ชิบหายละ เอ๊ะ โอเคครับตรงนี้ก็สบายฮะชาร์จยิงเอาติดนิดนึง ชาร์จยิง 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 นะชุดโอเคเสียงหายละ โอ้ยขึ้น โอเคโล่เหลือ2สู้ได้แหละ โอ้ วายก็ตัวเบิ่มเลยโอ้ บอกเป็นงูอ้าว โอ้ โหยากเนี่ย อ๋อต้องตีพวกนี้โอ้โหโคโหอีกแล้ว สแปมสแปม นี่ ช้าไป โอ้ สแปมสแปมสแปมเอ้ยอย่าละ นี่กลัวฟ้าไปได้ละลบลบลบ โอ้ โอ้ โอ้ย แย่ โอ้ย กิ้งกิ้งกิ้ง โอ้ย โชคดีที่รับเกาะมา จิ้มจิ้มโอ้โห เอ้ยผมรู้ pattern ผมพอรู้ pattern อยู่เอ๊ะ โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นเอ๊ะเอ๊ะ โอ้ยชนนี่เอง ได้แหละยิงสแปมไปมั่วโอเค เอาดิ เกือบไม่ได้ เสียไปหองโอเคหนึ่ง เอ๊ะมันกามเหรอมันกาม เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวไปหัว โอ้ยเจ็บ มา เอ้ยสัญญาณใสๆโอ้ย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 มันตีฟรี ระเบิดตูม เช็คเค่ เช็คกุญแจ เอาละ พาแห่งการอัพของ โอเคเก็บของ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 เอาไปขายโอ้โหกำไรเนื้อ ว้า สุดยอดไปเลย งั้นก่อนอื่นขอดูหน่อยสิแหวนกำไรก็ ขอดูหน่อย งานจามเล็ก บูทเลือก แลกกับ ยิงในแชง for some attack power ทำให้เราตีเบาขึ้น อันไหนดีกว่าเนาะ ผมว่าไงดี ผมว่าเอามาแทงนี่ดีกว่า ว้า แรงสุดหวานเลย แม่มาแบบ โอเคมาตีบอสสำเร็จครับ ถือเป็นเรื่องที่ดีนะที่แบบจบได้ภายใน ช็อตเดียว คือ <laughs> มันจะเซอร์ไพรส์มากเลยไม่คิดว่าบอสมันจะเป็นอย่างนั้น ถือว่าโอเคโอเคอันที่สามเจ็บ เกมใกล้จบแล้วฮะ มาถึงครึ่งหนึ่งแล้ว ครึ่งลงมา เฮ้ยจากการการเก้งก็อีกโกแล้วสินะ นี่ปลดล็อกชั้นที่ห้านี่คิดจะปลดล็อกชั้นที่ห้าได้ไงเนี่ย เธอไม่ฟังที่ฉันพูดเลย ถ้าเกิดเธอไม่กลับมาครั้งหน้าจะเป็นไงอ่ะฮะตายอย่างนี้จะเป็นไง ฉันจะบอกคนเลยว่าฉันเตือนเขาแล้วนะฉันบอกเขาแล้วแต่เขาอ่ะมันโง่ แต่ก็นะ แต่ก็น่าประทับใจมากสิ่งที่เธอได้ทำนะวิวอ้าวมึงจะด่ากูจะชมกู เธอมีร้านค้าที่ดีนะแล้วก็อยู่รอบนี้ สังเกตได้เลยถึงการแบบมีบอร์ดก็จะมีเพิ่มขึ้นมานะขยายร้านได้ด้วยล่ะอย่าลืมล่ะ แล้วก็ จ้างผู้ช่วยมาช่วยที่นี่ก็ได้นะ เมืองนี้จะเก็บไปด้วยผู้คนที่เข้ามาแล้วก็งี้เทคกังเจี้ยนก็เปิดแล้วโอเค ฉันขอเตือนไงอย่างก่อนที่จะเข้าไปนะแต่ว่า คงไม่ฟังสินะ ฉันก็ไปตามทางของฉัน เธอคงไม่อยากให้กาแก่คนนี้มาแบบพึมพำบ่นกับหน้าเธอหรอกนะ เอาลุงงอน โอ้ครับแต่ผมจำเป็นนะเพราะผมอยากไปเชียร์ โอเคกันจิ๊บมาแล้ววู้ฮู้ เอ้ยตัวนี้มันคือเอ้ยไปบวกได้เลยนะเนี่ย นี่ฮะเราจะอัพของนะโอ้โห100,000โอเค ฟาร์มหาเงินก่อนลำดับแรก มา เราก็จะใส่ของไปเอาหนังสือดีไหมใส่หนังสือก่อน เอ๊ะ ขาย16,000เลย สอง โอเคเราก็จะไปนอนเพื่อเราก็จะขายของนะครับ นี่ แมมเสียบบิ่ง ฮะฮะฮะ มา เปิดร้าน โอ้โห เอ๊ะสวัสดีครับน้องสาวทำไงให้จัดการตัวนี้เหรอ ไม่จัดการขอโทษ พอดีฉันลงดันเจี้ยงไฟเยอะไปหน่อยนะ เลยลืมจัดการซะสนิทเลยอ่ะ เดินกึ่งก็ขายของนะอันนี้ผมก็เริ่มรู้ราคาทุกอย่างหมดแล้ว นี่ก็ชิวๆไงผมว่าเดี๋ยวครั้งหน้าจะไปสำรวจดันเจี้ยงไฟฟ้ากันนะผมจะขอเวลาฟาร์มสักครู่นะ เพื่อให้เราสามารถไอ้นี่ได้โอเค ตอนนี้ก็ขายของได้รัวเลยไง โอเคขายราคานั้นดีเพราะงั้นเราก็ขายอันนี้ราคา 36,000 ด้วย คุ้มเนี่ยสุดคุ้ม นี่แหละ อ๋อของขายเลยโอเค เอ้ย ขายก่อนง้อ 16,000เหมือนกัน โอเค อ่ะมีคนชอบ ถ้าชอบหรือเป็นเรื่องดี เอ๊ะมีอะไรเหรอ อาจจะได้กลับอีกก็รับ quest ก่อนแล้วกันนะ โอเค ขายขายขายนี่ขายนี่ โอเคขายนี่แล้วก็ขายนี่ด้วยขายให้หมดเอ๊ะไฟนี่ ถ้าจำไม่ผิดมันราคาถูกไปใช่ไหมใช่ราคาถูกไป 1,500แบบเป็นไง โอ้ ฉันว่าน่าควรขายสัก 1,800นะโอเค 1,800มา กึ่ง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  โอเคขายยับยับขายยับยับขายนี่ด้วยขายทุกอย่างเลยมีอะไรขายแม่งให้หมด อาจจะได้ไปสู้หาไอ้กูยังสู้ง่ายหาง่ายหาง่ายไม่หายาก ของบางอย่างแม่งสู้ยากมากเลย โอ้ขอบคุณครับ เอ้ยมีโจร โจรปล้นใจ อันนี้โจรปล้นทุกอย่าง นี่ขายได้16,000เลยนะ ตอนนี้น่าสัก ตั้งสัก15,000ไหม นี่ไม่กดราคาเลยเนี่ย โอเคเหลือของเดียวที่ต้องขาย ขโมยอะไรฮะ ขโมยอะไรกุ๊บตับกุ๊บตับกุ๊บตับ นี่โอเคขายราคานี้โอเค 2,000 ถูกต้อง ไง เราจะไม่กดราคาลูกค้าครับ ทำธุรกิจต้องโปร่งใส โปร่งใสยิ่งกว่าไม่ได้ดีกว่า <laughs> เยี่ย ชิบหาย มาขายหนังสือได้ ถือครับราคาเท่านั้นคุณพอใจหรือเปล่าพอใจจริงนะครับ เอ๊ะกระบุล้างแล้ว อันนี้ ขายเท่าไหร่ดีอะผมว่าอันนี้ก็ได้เป็นหมื่นนะ ผมว่าสัก14,000ไหม ไปเกินโอ้ยแพงแพงไปอันนั้นแพงไปนะ โอเคเดี๋ยวค่อยปรับแล้วกันโหปรับเยอะเลยแหละนะ เอ้ยช่วยซื้อหน่อยครับเหลือเดียวแล้วคุณลุงครับซื้อหน่อยครับ หมดร้านหมดร้านแล้วปิดร้าน ไปให้หมดไปให้หมดไป ขอปิดร้านปิดร้านแล้ว โอเคครับสำหรับ Moonlighter ใน part นี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ